พร้อมไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โทมัสครับ
ก้องครับผม
แล้วเราคือโทมัสก้อง
อ่ะ เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานกับวากา
ครับคือวันนี้ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษของพวกเราอีกอันหนึ่งเพราะว่า รู้สึกว่าไม่ได้มาแบบอย่างนี้นานแล้วใช่
ไม่ได้อีเวนต์โนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ แล้วส่วนตัวผมอะคือรู้สึกว่าไม่ได้แบบมาแบบแถลงข่าวใช่ไหมครับ สัมภาษณ์ข่าว
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
<laughs> สัมภาษณ์ข่าวมานานแล้วครับผมครับ
เออ
อ่าใช่ก็แบบว่าดีใจที่แบบวันนี้มีงานที่แบบว่าเราได้เจอกับพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวแบบหลังจากอันนี้เสร็จเราแบบมีรวมพลต่อด้วย
ใช่ครับ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีแบบว่าไปร่วมกิจกรรมกับแฟนๆที่เชียงใหม่
ใช่แบบ ใช่ครับไปกับทาง
ใช่ครับ
WAGAWAGA เลยพรุ่งนี้ก็จะไป แบบบินไปเชียงใหม่เลยครับผมไปทำกิจกรรมกันที่เชียงใหม่นั่นเอง
ตื่นเต้นไหมคะพี่โท
ครับ ส่วนตัวผมอะตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้ไปเชียงใหม่แบบบ่อยขนาดนั้นในชีวิตนี้เคยไปเชียงใหม่แค่ประมาณแบบ2 ครั้งเองครับ
ผมก็3 ครั้งเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าครั้งนี้เราจะบอกว่าได้ไปทำกิจกรรมกับแฟนๆด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ส่งท้ายป
ใช่
ี
โอ้ยใช่แบบ
ส่งความสุข
สุดท้ายเลยของปีนี้
ใช่ให้กับพี่เอ็นแฟนทุกคนนะครับผม ก็ เขาบอกว่าเชียงใหม่อากาศหนาวใช่ไหมครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
หนาว หนาวเนาะ
แต่ว่าพี่โทอาจจะไม่หนาวก็ได้นะมีน้องก้องไปด้วยเปล่า
ไม่นะ 20มั้ง
ก็หนาวใน 20
21 20
ครับ
พี่โทอาจจะไม่หนาวก็ได้นะมีน้องก้องไปด้วย
อ๋อก็จริงครับผมมีแบบคนอยู่ข้างๆก็อุ่นใจ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
น้องก้องล่ะคะ
ครับผม ส่วนตัวก้องเนี่ยก้องเป็นคนชอบอากาศหนาวอยู่แล้ว
อ๋อ
คิดว่าแบบอันนั้นน่าจะแบบยังโอเคอยู่แบบไม่ได้หนาวจนแบบว่า เกินไปเป็นแบบหนาวที่แบบสบายแล้วกัน
ครับ ผมน่าจะเป็นประมาณหนาว ครับ
พี่มีหนึ่งคำถามทำไมวันนี้พี่โทเล่นมุกบ่อยมาก
ช่วงนี้เหรอครับ
ใช่
ช่วงนี้รู้สึกว่าเก็บมาเยอะครับช่วงนี้
เก็บมาเยอะ
ครับ
หรอ
เก็บมาเยอะเก็บมาจากน้องก้องครับเหมือนแบบน้องก้องส่งปั๊บผมแบบตบปุ๊บอย่างนี้เลย
โอ้
เป็นไงคะวันนี้เขาหลายละเขาหยอดเราหลายมุกมากเลย
คือรู้สึกช่วงนี้พี่โทได้ไปดูอะไรมาสักอย่างก็เลยแบบว่าแบบมีมุกเยอะไปหมดเลยไม่รู้แบบไปจำมาจากไหนหรือว่าแบบเอามาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้ววันนี้ให้คะแนนเท่าไหร่เต็ม10
วันนี้เหรอครับ วันนี้ให้สัก8ละกัน
ทำไมแปดอ่ะ
ฮะ
ทำไมแปดอ่ะ
ต้องแบบเยอะกว่านี้อีกถึงจะแบบ10
ถ้างั้นน้องก้องทำบ้าง
กล้องอะเล่นมุกไม่เป็นอยู่แล้วกล้องแบบบอกมาตลอดว่าเล่นไม่เป็น
น้องก้องเล่นเป็นลอง ขอฝึกขอฝึก
ก็เดี๋ยวกลับไปฝึกครับผม
หนึ่งทีไม่ตอนนี้ตอนนี้เลย
ไม่ได้เดี๋ยวกลับไปฝึกไม่ไม่ไม่
ให้เขาให้โอกาสเขากลับไปฝึกก่อน
ใช
โอเคได้ครั่บอ่ะอ่ะอ่ะอย่าง
สีเหลือง
มะละกอภาษาอังกฤษ
โอ้ย
ส้มตำ
จบเลย <laughs> พี่โทรจบเลยอ่ะพี่รู้แล้วว่าพี่โทรมาจากแอปไหน
ก้องก็รู้แล้วเหมือนกันว่าพี่เอามาจากแอปไหน
พี่รู้แล้วว่าพี่โทรมาจากแอปไหน
ครับ
สีดำที่เป็นรูปเมโลดี้หรือเปล่า
ไม่รู้ครับผมฝากติดตามด้วยครับผมว่าโอจะมีส่งมุกอะไรไปบ้างนะครับ
เออ อ๋อเรารู้หรือเปล่าที่เขาเล่นมา
รู้ครับผมเพราะแบบพี่ๆแฟนๆชอบแบบมาคอมเมนต์แบบว่าข้างใต้แบบมีเยอะมาก
แต่ว่า
ครับ
แบบ พอเห็นตั้งแต่ตอนเห็นตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย แบบเป็นอะไรใหม่ๆแบบในการแบบใช้แบบภาษาคำศัพท์ของภาษาอื่นมาเป็นแบบเป็นมุก
อืม ครับ ครับ
นอกจากนี้มีอะไรอีกพี่โฮจำได้ที่จำได้
ตอนนี้ได้แค่นี้ครับตอนนี้เท่านี้ครับตอนนี้จำได้แค่นี้
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะไปเปิดแอปดูต่อ
เดี๋ยวพี่โฮบอกเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวกลับไปศึกษาก่อน
ศึกษาต่อ
ใช่ครับ
แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานก่อนใช่ไหมที่ไป ที่โคราชมาใช่ไหม
อ๋อใช่ครับเมื่อวานเพิ่งไป
ใช่ครับใช่ครับ
เออเมื่อวานยังไงได้ไปเจอพี่พี่แฟนๆที่ต่างจังหวัดบ้าง
โคราชมาเลย เว้ยก็
ครับ
คือดีใจนะครับเพราะแบบเราสองคนก็แบบไม่ค่อยจะไปต่างจังหวัดแบบว่าแบบไปพบปะพบเจอกับพี่ๆที่ต่างจังหวัดแบบโอ้ ครั้งล่าสุดได้แบบนานมากแล้วอ่ะ
อืม นานแล้วครับผมแบบตอนนั้นศรีราชาครับแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกของ ThomasKong ที่ได้ไปโคราชเลยครับ
ใช่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเพราะแบบก่อนนี้ไม่เคยไปเหมือนกัน
ใช่ คือเปิดประตูรถตู้ออกมาได้แบบได้เห็นอากาศแล้วก็บรรยากาศอันแสนดีของโคราชคือแบบอุ่นใจ เพราะว่า อากาศเย็นตอนเย็นๆนี่คืออากาศเย็นเลยครับแล้วแบบตอนกลับ ก็คืออากาศเย็นมากตอนที่เราไปแวะ ห้างสรรพสินค้า
เย็นเหรอ
เออเย็นเย็นหนาวเลย เออ
เราไปที่เดียวกันปะ
<laughs> หนาวหนาวหนาวจริงๆหนาวจริงแล้วก็แบบคือพี่ๆแฟนที่
ไม่เพราะว่าเขาหนาวเนี่ยเขาหาคนกอดหรือเปล่า
โคราช
เออหรือว่านี่เป็นแบบข้ออ้างหรือเปล่า
ใช่ ใช่น้องก้องแบบเดินทิ้งพี่ไปเลยอย่างเงี้ยพี่แบบเดินตามหลังตลอด
อ้าว อืม
คือหลายๆครั้งอ่ะน้องก้องจะเป็นคนที่เดินช้าแล้วผมมาเดินเร็วแต่รอบนานๆน้องก้องเดินเร็วแล้วผมเดินช้า
เออ
ไม่คือมันนั่งรถมานานผม
เมื่อยตัว
ไม่ใช่ อยากเข้าไปห้องน้ำแบบอดทนมาตลอดทางเพราะแบบว่า
ครับ
เออ
แบบ เราก็หลับมาก็เลยแบบว่า
ใช่ครับ
ขี้เกียจบอกที่รถตู้แล้วกัน
ครับแล้วแบบพี่ๆแฟนที่ศรีราชาคือน่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ที่โคราชน่ารักมากๆเลยครับผมแบบส่งเสียงกรี๊ดส่งเสียงเชียร์ให้เราแบบเยอะมากๆเลยครับผมก็
โคราช เออเมื่อวานคนเยอะมาก
ครับยินดีที่ได้รู้จักพี่ๆทุกคนนะครับ
แต่เดี๋ยวเราก็จะไปเจอพี่ๆที่เชียงใหม่นะเราอาจจะมีโอกาสได้เจอใช่ไหม
อ่า ครับ
อาจจะแบบมีโอกาสได้เจอแบบพี่ๆที่อยู่แบบในพื้นที่
พื้นที่ใช
เชียงใหม่
่
ครับ
แบบอาจจะมีทำกิจกรรมแบบนอกสถานที่แล้วแต่แบบได้เจอกับแบบว่า พี่ๆที่แบบสัญจรผ่านไปผ่านมาก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับล่วงหน้า
เออ
สวัสดีเจ้า
เออ
สวัสดีเจ้า
เออ เห็นว่าเมื่อวานก็มีแบบอะไรนะน้องก้องลูกหัวพี่โทเหรอเห็นมีคนบอก
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นไงคะ
อ่าน้องก้องเล่า
ไม่ก็แบบว่า
พี่ พี่ไม่ได้อะไรเลย
จริงๆอ่ะคือ
ทำไมอะคะมันพิมพ์ใจเหรอ
มันเป็นบีบท่าเฉย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
พี่เขาบีบท่าเฉยๆ
อ่าเขา
ใคร
ตอนถ่าย
มีท่า
บีบไม่มี
รูป
ยังไง
ใครบีบผ้าน้องก้อง
มีบอกว่าขอท่าแบบรูปหัวให้กล้องรูป
ไม่มีใครบีบ
มี
ไม่มี
มีก็แบบเขาบอกขอท่ารูปหัวก็เลยอ๋อโอเคโอเครูปหัวอย่าง
ไม่มี
อ๋อ
งี้
ไม่มีไม่มีครับ
ก็เลยทำตามเฉย
แล้วไม่มีท่าติดโบรด้วยวะคะ
ติดโบรมีครับผมก็คือคิดวันนั้นเลย
เออ ท่าติดโบรเป็นยังไงพี่โท
ถ้าติดโบรคือเป็นประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อ
อ่า
เป็นท่าติดโบรเพราะว่าติดโบรเยอะแล้วขอติดโบรบ้างดีกว่า
อ๋อ อ๋อเราต้องติดโบสเนี่ยคนเดียวหรือว่า
ครับ
คนเดียวหรือเปล่า
ก็โบรติดไหมล่ะ นะ โบรติดไหม
ติดอะไรเหรอ
ติดโบรไม่ไหว
เฮ้ยทำไมเขาขยันจีบอะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
เออล่าสุดคุณเห็นไวรัลเด็กส่งอาหารหรือเปล่า
ครับ อ๋อเห็นแล้วครับที่นั่งรถส้มมาใช่ไหมครับ
ไม่
เห็นแล้วครับผมก็ เก่งมากครับน้องก้องถือว่าแบบเป็น
ครับผมก็
PR Marketing ที่ดีสำหรับร้านฟัดไฟของน้องก้องครับ
ไปใช้เวลาแบบในการส่งเฟรนช์ฟรายครับเพราะปกติแบบ ช่วงที่ผ่านมาคือแบบเราจะแบบค่อนข้างจะยุ่งมากก็เลยจะแบบไม่ค่อยมีเวลาพอมีเวลาก็เลยแบบว่าทำการสุ่มผู้โชคดีแล้วก็แบบไปส่งเฟรนช์ฟรายมา
ครับเป็น PR Marketing ที่น่ารักน่ารักดีครับผมผมก็จะ
อืม เราคิดว่าเราจะลองเป็นคนสั่งดูไหมคะพี่โท
อยากสั่งว่างเลยครับผมอยากสั่งมาก
ถ้าเราสั่งเราจะใช้ชื่อว่าอะไร ในผู้รับ
แบบให้เขาไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเป็นเรา
อ่า
เออแบบ
ไม่คิดว่าชื่อนี้สุ่มแล้วเขาจะมาส่งให้เรา
สุ่มแล้วเขาจะมาเลยเหรอเป็นแบบ
เออเขาอาจจะเลือกจากชื่อไง
มัมมี่น้องโทมัดกล้องครับ ได้ไหม
แบบชื่อแบบนี้เยอะมากเลยนะแบบในตอนที่สุ่มอ่ะ
เอาเหรอ
อืม
เอาเป็นมัมมี่น้องกล้อง
อันนี้ก็เยอะเหมือนกันก็แบบชื่อที่แบบแปลกๆอยู่เนี่ยแบบว่าแบบ
เป็น เฮียกล้อง
อันนี้ก็น่าจะมีก็แบบเป็นชื่อที่แบบแหวกแนวแล้วแบบว่าเฮ้ยสะดุดตาชื่อนี้เลย
กล้องมะละกอกล้วยส้มครับ
<laughs> ส่งไหมคะ
ส่งไหมอันนี้
พนักงานเราส่งไหมชื่อนี้กองมะละกอกล้วยส้ม
อาจจะส่งเป็นมะละกอไปให้แทนครับผม
ส่งผลไม้
ส่งผลไม้แทน
อ๋อ
เนี่ยบริการแบบว่า
เออ
add on เข้าไปเป็นแบบผลไม้
ฟรี
คิดตังค์สองเท่า
ครับ
ถ้าเห็นชื่อนี้คือแบบบอกแบบบอกเพื่อนไว้ป่ะถ้าเห็นชื่อนี้ขึ้นมาแบบ คิดไปสองเท่าเลย
หรอแต่เราต้องเป็นคนไปส่งนะ
อืม
ใช่ได้หรือเปล่าน้องกล้องฮะ
ถ้ามีเวลาก็จะไปส่งแล้วกันครับ
ไอ้นั่น no ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้
no ไม่ได้
ครับถ้าเกิดมีเวลาก็จะไปส่งเองแต่ถ้าแบบบางครั้งมันอาจจะแบบยุ่งไง
อ๋อ
อาจจะแบบติดภารกิจ
ไม่เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่ของเขาอยู่กับเราไงพี่โท
ใช่ครับ
เออ
ก็นี่ไงก็แค่เขาส่งมานี่ไงแล้วกล้องอยู่ใน
อ๋อ
จริงเหรอ
ใช่
โอเคได้ครับผม
รู้สึกยังไงช่วงนี้ดูเขาลุกหนักมากเลยนะ เขา
ก็จริงๆก็
ไปอินเรียนรู้มาจากที่ไหนหรือเปล่าเนี่ยพี่สงสัยมากเพราะว่าอยู่ตลอดบนเวทีเนี่ยเขาหยอดมุกจีบคุณตลอด
เออ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
จริงเหรอผมว่าก็เล่นเล่นกันครับ เล่นเล่นกันประมาณนี้ เห็นน้องกล้องยิ้มแล้วรู้สึกมีความสุขครับผมได้แกล้งน้อง
อ่า
เพราะแบบบน
ได้
stage น้องกล้องแบบจะแกล้งผมอะไรไม่ได้เยอะ ผมก็เลยแบบแกล้งน้องได้เยอะ
อ่ะยังไงคะกล้อง
คือจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ใช่บน stage ล่างข้างล่างอ่ะผมก็ไม่ค่อยได้แกล้งพี่โท
โอ้โหข้างล่างนี่น้องกล้องอีกแล้วนะน้องกล้องแกล้งพี่ตลอดเลยนะครับเนี่ย
ตอนไหนก็แกล้งอะไรอันไหนพูดสิ
ตอนที่พี่แบบ แต่งหน้าแบบแต่งผมอยู่อย่างนี้น้องกล้องก็มาแกล้งพี่
แกล้งอะไรก็ไม่ได้แกล้งเลย
แบบ โอ้น้องกล้องแบบแกล้งมาจักจี้ผมหรือไม่ก็แบบเฮ้ยมาจับคอบ้างอะไรพวกนี้ครับ ก็คือแบบชอบแกล้งพี่
ไม่
อย่างเมื่อกี้เขายังเสกคาถาให้เรารักเลยนะ
ตลอด
ให้เรารักให้เราหลง
เออ
ใช่
แสดงว่าผมไม่ได้แกล้งใช่ไหมล่ะ
อ่ะทำไมถึงเราถึงต้องอยากเสกคาถาให้เขารักเขาหลงเรา
อ๋อมัน เป็นมุกครับ <laughs> เป็นมุกก็เลยแบบเสก
เสกยังไงนะถ้ามันแบบมันเด้งออกไปเราจะเก็บมันมาโยนยังไงให้เขา
เด้งออกไป
ไหนลองเสกใหม่อีกทีอยากเห็นแบบเมื่อกี้มันแบบ
โอ้ จงตกหลุมรักกับฉันนี่
แบบความตลก
ไม่ได้วันนี้โดนแล้ว
อ้าว
อันนี้คือโดนแล้ว
อืม ไม่ยอมเลยเหรอไม่ยอมแพ้พี่โทเลยเหรอ
ก็มันก็ต้องแบบมีการสู้รบปรบมือบ้าง
จริงๆเชื่อไหมพี่จริงๆแล้วน้องก้องเป็นคนที่แข่งขันสูง
เออ
ไม่ยอมคน สู้ตลอดไม่ยอมง่าย
ก็จริงๆก็ไม่ตลอดนะแค่แบบบางครั้งเฉย
ๆถ้าเรื่องไหนแบบโอเคน้องก้องแบบจะปล่อยผ่านก็น้องก้องจะปล่อยผ่านแต่ถ้าเรื่องไหนแบบน้องก้องไม่ยอมคือไม่ยอมเลย
ๆใช่เพราะว่าแม่สอนมา
ใช่เป็น
บอกก็แบบว่าแบบแม่อย่ายอมคนนะ
เล่นตัวนิดนึง
ใช่ก็เลยแบบว่าแบบ
เออ
ทำตามที่แม่สอนเฉย
อืม
อ่า
เป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วพี่โทยังไหวอยู่ไหมคะ
ไหว
หนึ่งปีผ่านไปยังไหวอยู่หรือเปล่ากับการต้องต
ตามอะไรครับ
ามหยอดมุกให้เขาแบบนี้
ตามจริงๆแล้วคือการหยอกมุกเป็นความสุขในชีวิตผมครับ เพราะว่า หยอดหยอดแล้วมันตลกดีเห็นน้องขำแบบเห็นพี่ๆขำอย่างนี้ก็ดีใจครับผมที่แบบเป็นส่วนหนึ่งในรอยยิ้มของพี่นะครับถึงว่ามันจะตลกบางครั้งก็ตาม
ๆเออ อ่า
ครับ
อืมแล้วปีใหม่ปีนี้มีอะไรให้กันบ้างไหม
ปีใหม่ปีนี้
ก็
มีครับ
ผมก็มีแผนไว้ก็เดี๋ยวฝากทุกคนรอติดตามแล้วกันนะครับก็ ยังไม่บอกแล้วว่าเป็นอะไรแต่ว่าแบบมีคิดไว้แล้ว
ครับ
อืม อ่ะแล้ว Magic Lover plan มากจะเปิดกล้องประมาณเมื่อไหร่
Magic Lover ถ้าเกิดว่าตามไทม์ไลน์นะครับก็คือจะอยู่ในปีหน้านี้แหละครับผมปี 2026 นี่แหละครับ
คิดว่าน่าจะภายในปีหน้าแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ยังไม่ได้เข้าแบบไปคุยจริงจังว่าแบบว่าแบบจะเปิดอะไรเมื่อไหร่ยังไงก็แค่รู้แบบคร่าวๆว่าภายในปีหน้าแหละ
ครับ ครับผม ก็คือจะได้เจอ น้ององศาน้องอาเฟีย ออกมาเดินเล่น ในกองครับ
อ่ะก่อนจะไปอวยพรให้แฟนๆให้อวยพรให้กันและกันหน่อยสิ
ครับก็ปีใหม่นะก็ขอให้แบบพี่โทแบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เฮ้ย
คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยแล้วก็ ให้พี่โทแบบว่ารวยๆแล้วกัน แล้วก็คิดจะทำอะไรก็ แบบทุกอย่างก็ผ่านไปราบรื่นไม่ว่าจะแบบทำงานหรือว่าทำธุรกิจทำโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้พี่โทประสบความสำเร็จในชีวิตหมดเลย แล้วก็อย่าแกล้งก้องบ่อยให้ก้องแกล้งบ้างเพราะปกติคือแบบก็โดนแกล้งตลอดเลยก็เลยแบบว่า
ครับ
ขออวยพรให้พี่โท แกล้งก้องน้อยลงแล้วก็ให้ก้องแกล้งมากขึ้นครับ
ถ้าเขาแกล้งน้อยลงแต่รักเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น
ก็อันนี้ต้องแบบแล้วแต่
อ่ะพี่โทอวยพรให้น้องก้องมาก
ครับ ก็ขออวยพรน้องก้องนะครับ Happy New Year นะครับน้องก้อง
อืม
ขอให้เป็นน้องก้องแบบนี้ไปต่อไปนะครับเพราะว่า
อือฮึ
พี่ๆแฟนๆแล้วก็พี่ๆคนอื่นรักน้องก้องที่น้องก้องเป็นตัวเองครับผม
อืม
มีความสุขมากๆในการทำทุกอย่างเลย ทำงานขอให้มีความสุขนะครับบริษัทตัวเองก็ขอให้มีความสุขมาก ทำบริษัทในบ้านน้องก้องธุรกิจบ้านก้องก็
ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำยังไม่ถึงคิว
ยัง อ๋อยังไม่ถึงคิวโอเคครับ
ให้ รุ่นสองเขาทำกันไปก่อน
รุ่นใหญ่ ครับก็สู้ๆนะครับผมคือปีหน้าก็เป็นปีของน้องก้องแล้ว ครับ เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดแล้วก็ พี่ก็อยู่ตรงนี้ตลอดไปนะครับผม
ม่อนชิชิตัวนี้ดึงดูดสายตามากเลยอะ
ไม่
<laughs> ยืนหนึ่งตัว คือเมื่อกี้มองแล้วแบบ
เราต้องมีสมาธิขอบคุณพี่โดยังขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณใกล้ๆเลยค่ะขอบคุณใกล้ๆขอบคุณใกล้ๆเอียงเอียงลงมาอีกเอียงใกล้ๆเร็วเร็ว
ขอบคุณครับพี่โท thank you
ได้แค่นี้แหละพี่โดน้องก็ยัง อ่ะสุดท้ายอวยพรให้แฟนๆหน่อยปีใหม่แล้ว
ครับผมก็ถึงพี่ๆเป็นแฟนๆทุกคนนะครับก็เทศกาลปีใหม่ก็เป็นแบบเหมือนการเริ่มต้นปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนแบบว่ามีอะไรแบบที่แบบว่าปีนี้ที่คิดว่าแบบไม่ดีหรือว่าแบบไม่ประสบความสำเร็จก็ทิ้งไปที่ปีนี้แล้วกันแล้วก็เราจะแบบไปเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันนะครับแบบไม่ว่าเจอเรื่องอะไรมาก็ขอให้แบบปีหน้าเนี่ยทุกคนแบบว่าทำเรื่องสิ่งนั้นเนี่ยแบบผ่านไปได้อย่างราบรื่นผ่านฉลุยเลยแล้วก็คิดอะไรสมปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะทุกคนแล้วก็ปีหน้า เจอกันกับโทมัสก้องใหม่นะครับผม
ใช่แล้วครับผมครับ Happy New Year นะครับพี่ๆทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ ปีหน้านี้อยากเริ่มอะไรก็ขอให้เริ่มเลยนะครับแล้วผมบอกเลยว่าทุกอย่างมันจะไปได้ด้วยดีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากเริ่มที่จะ
อืม
ออกกำลังกายอย่างนี้ก็แบบ
อ่าใช่ใช่
เริ่มได้เลยนะ
New Year New Me
ครับใช่ New Year New Me
ใช่ครับก็ผมเริ่มออกกำลังกายแล้ว
ครับ
ล่าสุด
ครับ
เพราะเทรนเนอร์ตามไม่หยุดเลย
อืม
ล่าสุดคือแบบผมเคยแบบไป สัมภาษณ์อะไรสักที่หนึ่งหรือแบบอ๋อไม่ตอนนั้นเคยไปไลฟ์แล้วบอกว่าแบบว่า ไปออกกำลังกายมาเพราะแบบ ปีที่ผ่านมาสมัครไว้40ครั้งไปแค่15ครั้งเอง แล้วแบบก็แบบโพสต์แบบก็แค่ไลฟ์เฉยๆแล้วก็แบบบ่นๆไป แล้วแป๊บหนึ่งผ่านไปสัก2-3วันเทรนเนอร์ ส่งมาให้ดู คลิปนั้นแหละที่ก้องพูดอะส่งมาในไลน์ก้องปุ๊บแล้วก็บอกว่า มา train บ้างนะนี่ก็เลยบอกว่าโอเคครับผมจะพยายามไปให้บ่อยขึ้น
ครับเก่งมากครับน้องก้อง
อืม
อ่าโอเคแปลว่าไปปีหน้าก็จะพยายามในการไปฟิตเนสให้ได้มากขึ้น
ครับผม
ก็ขอให้แบบว่าสมปรารถนาทั้งคู่ด้วยกันนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อา insert